สวัสดีค่ะ วันนี้พชร่อนพิบูลนำโดยนางโสรยายอดราชพนักงานอำเภอพร้อมด้วยนางสาวจิราพรกระไรนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการเป็นพนักงานประสานงานประจำตำบลหินตก วันนี้เราอยู่กันที่บ้านถลุงทองหมู่ที่หนึ่งตำบลหินตกเรามาจับมือกันในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งวันนี้เราอยู่กับภาคีเครือข่ายของเรานะคะ อยู่กับพี่แอลนะคะหัวหน้าสำนักปลัดค่ะอยากให้พี่แอลเล่านิดนะคะว่าในการขับเคลื่อนโครงการบริหารจัดการขยะทางอบตได้ขับเคลื่อนยังไงบ้างนะคะค่ะ
โครงการบริหารจัดการขยะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องขยะนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่าอบตไม่มีที่ทิ้งขยะ เนื่องจากปัญหาที่ทุ่งท่าลาดอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นปัญหาของท้องถิ่นทั้งหมดในจังหวัดนครศรีธรรมราชอบตหินตกเองก็ได้ร่วมมือกับพัฒนาชุมชนนะคะ มาวันนี้ก็มาให้ความรู้เรื่องชาวบ้านเกี่ยวกับการบริหารการจัดการขยะกำจัดขยะต้นทางการทำถังขยะเปียก การทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพจากขยะ และก็วิธีการกำจัดขยะของหินตกทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเป็นขยะทั่วไปขยะที่เราไม่ใช้แล้ว ก็แนะนำให้ชาวบ้านเนี่ยตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นธนาคารขยะ เพื่อไปจำหน่ายเป็นรายได้นะคะ ขยะอันตรายอบตก็ให้ความรู้กับชาวบ้านว่าเดี๋ยวอบตจะรับไปกำจัดให้ส่วนขยะเปียกอันนี้ทางอบตเองก็ให้ดำเนินการเป็นถังขยะเปียกไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนเป็นอย่างมากที่ได้มาให้ความรู้กับชาวบ้าน และก็คงจะได้ร่วมมือกันในทุกหมู่บ้านในของตำบลหินตกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ภายใต้การบูรณาการนะคะในส่วนของพัฒนาชุมชน และก็ร่วมกับท้องถิ่นในส่วนของอบตหินตก ก็เชื่อค่ะว่าในส่วนของการบริหารจัดการขยะนะคะโดยมีการจัดตั้งธนาคารขยะเนี่ยก็จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นในส่วนของหมู่ที่หนึ่งบ้านถลุงทองนะคะแล้วก็ในส่วนของการทำถังขยะเปียก เชื่อมโยงไปเรื่องของการทำน้ำหมักนะคะที่จะนำไปใช้กับครัวเรือนต้นแบบในเรื่องของการปลูกผักนะคะโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเราก็จะร่วมกันจับมือภาคีเครือข่ายเดินไปนะคะอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็เชื่อว่าตำบลหินตกก็จะเป็นตำบลเข้มแข็งแน่นอนค่ะ